สนามเลยครับ ให้กำลังใจนักกีฬาของไทย ทัดดาวเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหน อาครับจี้มาที่เดิมคราวนี้อุบังเจียรับได้จงหุยขึ้นตีปุ๊บหู แม่เจอบล็อกแล้วครับแต่เขาตีกดลงมาได้ดีฮะ
ตามมาดิวส์ครับจีน ดูครับจ่ายมาหัวเสาครับแล้วตีอัดมารูดลงฝั่งไทยครับเนี่ยครับตีมาโดนหัตถยา
ตีเสร็จแล้ววนไปเสิร์ฟนะครับจงหุย รับแล้วเข้ามือของพรพันธ์ตีอ้าว มาพิมพิยา ขึ้นตีจังหวะนี้ตีหลุดอ้าวแต่ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของไทยครับ
น่าจะมีฟาวล์ตะข่ายแล้วครับจังหวะนี้ตีออกตีหลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเนี่ยครับ บล็อกน่าจะฟาวล์ครับ ต้องดูภาพช้าครับ ดูครับโอ้โหฟาวล์ครับเนี่ยครับ
โอ้ฟาวจริงฮะ
เป็นหูเมืองเจียนะครับที่ฟาวล์ตะข่าย
ครับ แขนไปกดโดนหัวเน็ตเต็มๆครับพิมพิยาเสิร์ฟ match point championship point อีกครั้งหนึ่งอุบงเจียรับแล้วยูจิยุยต้องวิ่งไป under ให้อุบงเจียออกมานอกเส้นโอ้โหแล้วก็ตีหลุดไปเองครับ
อ้าว
โอ้ยิงเจียยุยนะครับ under มาให้กับอุบงเจียแต่ว่ามันออกนอกสนามมาไกลครับทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่3ครับเอาชนะจีนไปได้3-2 เซตครับ
ครับ เซต5ชนะไป 16-14 นะครับทีมไทยเอาชนะไป 3-2 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-21 ครับ 25-27 25-19 20-25 แล้วก็ 16-14 ครับสุดยอดมากๆครับโอ้โห นี่ครับ
เป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งของทีมชาติไทยครับ
โอ้
เซตสุดท้ายเนี่ยตามหลังมาจนตัวเลขขึ้นเลข2หลักแล้วนะครับ แต่ก็ยังรวบรวมสมาธิแล้วก็ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเก็บมาทีละแต้มจนแซง แล้วก็เอาชนะไปได้ในที่สุดครับ
เห็นน้ำตาแห่งชัยชนะเลยครับ สุดยอดมากครับ เกมนี้ของทีมชาติไทยครับ เป็นแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 นะครับ
10 ปีที่แล้วแชมป์สมัยที่2ของทีมชาติไทยก็มาได้ที่นครราชสีมาครับ มาปีนี้ก็มาได้ที่นครราชสีมาอีกครั้งหนึ่ง วรรณา บัวแก้วเองก็ยัง <laughs> ร้องไห้กับน้องๆไปดีใจกับน้องๆไปด้วยนะครับวรรณานั้นเป็นสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยชุดนี้ครับ
ครับ นี่ครับก็ สวมกอดให้กำลังใจครับ แล้วก็ดีใจด้วยครับ
ก็นี่แหละครับ อัจฉราพรกับพรพันธ์ก็ ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนะครับว่าถ้าวันนี้สามารถเอาชนะและเป็นแชมป์ได้
ครับ
มันจะยิ่งกว่าเมื่อปี 2013 นะครับ
ก็ต้องบอกว่า แชมป์ครั้งนี้ก็เป็นแชมป์ของรุ่นที่ผลัดใบจากเจ็ดเซียนจริงๆครับ
ครับ
นี่ครับ สวมกอดแสดงความยินดีครับนุสรา เข้ามายินดีกับน้องๆครับ
ว่าไงฮะ
น่าจะมาเรียกปิยนุชไปเซ็นชื่อ
ครับ